โอ้ยอะไรเนี่ย
และ มาแล้วสวยงามมากเลยเป็นเป็นผู้หญิง้ที่สวยมากๆเอาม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 า
โอ
อันนี้เป็นผู้ชาย
ผู้ชายคุณวิลลี่ผู้ชาย
นี่ผู้ชายเหรอ
ผู้ชาย
ผู้ชายครับ
โอ้ตายแล้วคือ character เหมือนผู้หญิงเลยนะแต่ว่าสวยมาก
เฮ้ยโอ้มันดู
อุ้ยขนนุ่มมาก
หอมมาก
สวยพี่ไม่เคยเห็นไม่เคยผมไม่เคยเห็น
และแน่นอนที่เราจับไว้อย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
อีกสักพักหนึ่งก็จะขี้แล้ว
ใช่ครับนี่กำลังดมๆ
มาแล้วฮะ
ของตัวเก่าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อยู่ นี่ครับ
นี่
โอเค
อ่ะ
นี่ไม่คิดคุณก่อนไม่รู้อันไหนหัวอันไหนตูด
ดูไม่ออกขนยาวมากๆ
ขนยาวไปหน่อย
เฮ้ย แล้วมั
โอ้โ
ใช่
นโอ้โห
ห
นี่ชื่ออีกครั้งชื่ออีกครั้ง
Afghan Hound ครับ
อัฟกัน
อ่
มาจากอัฟ
ฮาว
า
กานิสถานอ่ะ
อ่าใช่ครับก็คือสุนัขพันธุ์เนี้ยเป็นสุนัขสายพันธุ์โบราณสายพันธุ์เก่าแก่หนึ่งสายพันธุ์แต่ว่าเออ
สวยงามมาก
เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสุนัขเล่ร่อนที่อยู่ในอัฟกานิสถาน
วิ่งอยู่ตามทะเลทรายตามเทือกเขานะ
อ่าอยู่ตามทะเลทรายใช่ครับผม
เขา
ทรงอย่างเงี้ย
เขาจะไปล่าอะไรอูฐเหรอฮะหรือ
เป็นสุนัขที่ชอบล่าสัตว์เล็กมาก
ล่าสัตว์
ใช่หนูแมวงี้ไม่ได้เลยนะครับวิ่งขับแบบ
ไม่ได้เลยนะอันนี้ชอบมาก
ตัวนี้ตัวนี้เด่นเด่นที่อวัยวะไหนคะเขาฟังหรือว่าเขา
ชอบมาก จริงๆ พวกนี้ก็จะเป็นสายตากับความเร็วใช่จะชอบวิ่งมากครับ Afghan Hound
อ่าสายตา โอ้อาบน้ำลำบากไหมคะเนี่ย
ใช่ ก็จริงๆก็ยังง่ายกว่าพวกที่เป็นขนสองชั้น
โอ้
อันนี้จะเป็นขนชั้นเดียวที่ที่อาบไม่ยากมาก
อ๋อคนสองชั้นนี่เช่นแบบ
พวกอลาสกัน
อ
อ๋อ
อ่าพวกอลา
ที่แบบ
ื
พว
สกันพวก
ม
กอลาสกันมาลามูทไอ้พวกที่อยู่ใน
ปุย
snow ได้เยอะๆมันจะมี่ขนขนเล็กๆข้างในแล้วก็ขนข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง
ใช ขนสองชั้น ใช่ครับผมพวกคอเคเชียนอะไรเงี้ยตัวใหญ่ๆขนพอง
ครับ ถ้าอย่างนี้ขนอย่างนี้มันก็ดูแลรักษายากมันต้องใช้ยาสระผมพิเศษหรืออะไรพิเศษไหมฮะ
ๆ จริงๆก็ต้องใช้ใช้เอ่อ
ใช้หมดแหละ
ที่ใช้
เออ
อืม
ครีมบำรุงครีมนวดด้วยแล้วก็ต้องหวีขนบ่อยๆเพื่อให้ผิวหนังเขาเนี่ยได้รับการ
โอ้ยครีมนวด
อืม
กระตุ้นแล้วก็
อืม
สุจะสุขภาพดี
เนาะ
ตัวเนี้ยนะต้องเป็นคนที่ fashionista
ใช
อ่
อื
่
า
ม
คือหมายความว่า
เวลาถือนะ
หมายความว่าผู้ชายแต่งตัวหรือผู้หญิงแต่งตัวที่
อืมอืม
คนที่บ้านชอบแต่งตัว
อ่า
ชอบดูดี
อืม
อ่า
ใช่
แล้วก็ไม่สนใจเรื่องของการว่าต้องมา take care ยากไหมเพราะว่าอยากให้ทุกอย่างดูดีแล้วก็ออกไปเป็นเซ็ตพร้อมๆกันอันเนี้ย
อ่า ใช่ใช่
ใช่
อืม
ผมว่าเหมาะ
ครับ
สามารถแบบทำ
มาก
เวลาแต่งเออ
ผมอะไรให้เขาติดโบน่ารัก
ใช่แต่งตัวลายๆหน่อยนะแต่งตัวลายๆแล้วก็ผูกผมอีกป่ะ
โอ้โห
อ่าแล้วก็ผูกผมแล้วก็เดินนี่แหละ
ถักเปียถักเปีย
ถักเปียเลยอุ้ยขนนิ่มมาก
แต่หลายๆคนก็จะใส่แว่นให้แล้วก็ทำผม้เป๋ปิดตาข้างหนึ่งอะไร
โอ
อะไร
อย่างเงี้ย
เท่มาก
อ่าอ่า
มีเป๋ด้วย
ทำได้ครับเขาจะ
เออเนี่ยเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนดูสิดู
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิดูสิ
เออเออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก
ใส่เจลใส่เจลใส่เจล
ฉี่เสร็จละฉี่เสร็จละ
โอ้โห
เออไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ใช่อยู่นี่ใช่แล้วเขาก็จะมีฉีดสเปรย์นิด
เออ
คนนี้จะ
นึงให้มันอยู่ทรง ใช่
ไอ้หอยฉี่ใส่ขาเลย
เอาไม่เป็นไร
เอาแล้ว
เรามีเรามีที่ป้องกันอยู่แล้วฮะ
อ่า
เฮ้ยนี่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 เป๋เป๋เฮ้ยเป๋เฮ้ย
มาแล้ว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 
เปลวมาปิดตาข้างหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ย เออเหมาะกับเยลหลีนะ
ใช่
อุ้ยปะเป๋
แคสเปอร์แคสเปอร์
แคสเปอร์
แคสเปอร์
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อแคสเปอร์
แคส
แคส
ครับ
เปอร์
เปอร์
แคสเปอร์เออ
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลงนั่งลง sit
นั่งลงอ่ะ
นั่งลงนั่งลง
sit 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 กึบไอ้อันนี้นั่งแล้ว
โอ้ยอันนี้กินแบบ กินแบบค่อยๆงับน่ารักโอ้ยแล้วเธอกินน่ารักมากเลยอ่ะ
เออนี่เป็นท่าเฉพาะของเขาป่ะฮะ
ใช่ครับเขาก็จะชอบ กระดกก้นขึ้นมานิดนึง
อืมเอ้ยมี
อ๋อ
กระดกก้นขึ้นมานิดนึงอ่ะ
อายุกี่ขวบแล้วฮะเนี่ย
ตัวนี้ประมาณสี่ขวบกว่าแล้วครับ
โอ้
อืมครับ
ใช่
ก็อายุเยอะแล้ว
จริงๆแล้วอายุเขายืนยาวไหม
ก็อยู่ระหว่างแปดถึงสิบสองปีประมาณนั้นครับ
อืม
อืม
ไอ้ไอ้พันเนี้ยฮะมันมีทรงเดียวป่ะชุด
มันจริงๆอ่ะมันจะต้องสูงกว่านี้
คือคือไอ้นี่เขาเขาไม่ ไม่ไม่คือมันจะ
อ๋อ
สีเหรอ
มีบางตัวที่สูงกว่านี้แต่ว่าขนน่ะมันไม่มีการนิยมไป
ใช่
cutting แบบแบบแบบพุดเดิ้ลใช่ไหม
ไม่ไม่มีครับขนส่วนมากจะปล่อยยาว
อ๋อ
ปล่อยยาวเลย
อ่าอ่าอ่า
จะ
ยิ่งยาวยิ่งดี
ใช่ครับแล้วก็จะทำขนที่ที่ตรงตรงศีรษะตรงหน้าเท่านั้น
ตรงหน้าเท่านั้น
อ
ก็จะจัดได้หลาย
อืม
ืม
ทรง
คือคือตัวเนี้ยจะปล่อยขนที่เหลืออยู่ทั้งตัวเนี่ยเหมือนเดิมแต่ที่หน้าเขาเนี่ยก็จะจัดทรงแบบแบบหลายๆอย่างบางวันก็
ครับ ใช่
wet look
เท่มาก
อ่า
บางวันก็เป๋ข้าง
เวทลุก
ใช่ครับ
บางวันก็ก็มีโบ
เวทลุก
เออ
อ่
ใช่
ถูกป่ะ
า
ใช่ครับ
ผูกจุกผูกอะไรต่ออะไรอ่าแสกกลางพอแล้ว
สุดยอด
ก็คือปกถ้าไซส์ปกติเนี่ยตัวจะสูงประมาณนี้
แล้ว อ๋
อ่า
อ่าตัวจะสูงประมาณนี้แล้วขนก็จะเป็นไหมมากกว่านี้อันนี้จะเป็นขนสำลี
อ อ่
อ่า
อ่าใช่ครับ
าโอ้ยขนเป็นไหมนี่คือแบบ
เพราะเพราะตัวนี้มันพิเศษ
ใช่ตัวนี้จะเป็นพิเศษ
ตัวนี้เป็นพิเศษคือคือตัวจะ
ไซส์เขาจะทอยลงมา
ทอยลงมาหน่อยหนึ่งแพงกว่าปกติ
ใช่ครับทอยลงมาหน่อย แพงกว่าครับ
โอ
แพงกว่าปกติ้เพราะขนเขาหรือเปล่าหรือเพราะอะไรเพราะทอย
ใช่ครับ เพราะเพราะขนาดเพราะความแปลกปกติเนี่ย Afghan Hound จะตัวสูง
ครับ
อืม
ใช่ครับอันนี้ก็จะเอาพยายามจะหาอะไรที่มันมันแปลกๆเล็กๆลงมามาแต่เดี๋ยวก็จะมีในอนาคตอีกอีกไม่นานจะมีตัวที่เป็นไซส์ปกติเข้ามาด้วย
เล็กลงมาหน่อยอืม
เอามาด้วยเป็น
อืม
ใช่ครับผมใช่ครับ
แอฟกันนะฮะอันนี้มาจากฟาร์มประเทศอะไร
อันนี้อันนี้มาจากจีนถ้าพันนี้ตัวนี้มาจาก
โอ
เดี๋ยว
จีน
้
นี้เมืองจีนนี่เขาเอา
จีน breed กันเยอะมาก
หมา
เหรอฮะ
แล้วก็มีสีเฉดสีประมาณสักยี่สิบสามสิบเฉดสีเลย
โอ
อู้เหรอ
คือคือคนจีนเนี่ย เขาเริ่มไปเพาะทุกอย่างบนโลกใบนี้นะ
ทุกอย่างใช่ครับ
อืม
อืม
ปลาคาร์ฟนี่เขาสอยตัวพ่อแม่พันธุ์อะไรต่ออะไรไปเนี่ย
ใช่
ไปเป็นพันๆตัวเลยนะแล้วเขาไปเริ่มไป
อ่า
ตอน
เพาะแล้ว
ตอนนี้ที่จีนการแข่งขันสัตว์ทุกชนิดสูงหมดแล้วเขาก็เอาพ่อพันธุ์ที่ดีจากประเทศต้นกำเนิดมา breed เลย
ใช่
อืม
ใช่ครับเพื่อเพื่อเขาจะสู้กับเกาหลีสู้กับอะไรที่เราแวกรอบข้างเขาใน
อืม
โอ้
การส่ง
โอ
โห
ออก
แต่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 ถ้าเป็นปลาคาร์ฟนี่ต้องไม่มีใครเกินแถวเอกมัย
้สุดยอด
คือเทพดีกว่าใช้คำว่าเทพเลยดีกว่า
อ่า อ่าเอกมัยบ้านคุณประสิทธิ์บ้านคุณประสิทธิ์
อ๋อไม่ใช่บ้านนะโอเคดีมากโชคดีไปโชคดีไป
ไม่ใช่ บ้านคุณประสิทธิ์ฮะ
อ่ะ
อืม
นะคะโอเค
อ่าใช่ครับอันนี้ก็จะใช้ความเร็วกับสายตาล่าสัตว์เหมือน
อันนี้
อ่
กันอ่าใช่ครั
ซึ่ง
า
บ
จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นพันธุ์ที่ดุ
ไม่ดุครับใจดีใจดี
เลย ดีมาก
อืม
มากเลย
ใจดีอยู่บ้านนี่ happy
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เอ่อที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือเรื่องขนที่จะต้องแปรงหวีขนกันกันเยอะ
รักษา อ๋อ อ๋ออ๋อ
ร่วงไหมร่วงไหม
สักนิดนึง ไม่ร่วงตัวนี้เนี่ยจะเป็นติดในหนึ่งสุนัขที่เป็น
โอ้
hypoallergenic ด้วย
โอ้
คือหมายความว่าไม่
ดีเลย
คนเป็นภูมิแพ้เลี้ยงได้แล้วขนร่วงน้อยมาก
โอ
จริงเห
้
ใช่ใช่
รอ
ใช่ครับผม
นี่ผมไม่แพ้เลยอ่ะมันคือมัน
สุดยอดอ่ะ
จริงจริงเพราะว่าเพราะว่า
ไม่ปลิว
ใช่
มันมันขนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไง
ใช่ครับ
อืมแล้วเขา
ทั้งทั้งแอฟกันทุกทุกชนิดเลย
ทุกชนิดเลยทุกชนิดเลย
อืมเขามี moment ผลัดขนไหมคะ
เออน้อยมากครับไม่ค่อยไม่ค่อย้ไม่ค่อยมีสุนัขที่เป็น hypoallergenic เนี่ยก็จะมีพวกพุดเดิล
โอ ดีดี โอ
อ่ามอล้ทีส Afghan Hound บิชอง อ่าพวกนี้จะเป็น
อ๋อ
อืม
สุนัขที่ที่ขนร่วงน้อย
อืม
ขนร่วงน้อยแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่ที่ไม่ชอบขนร่วงอ่ะ
เป็นภูมิแพ้อืม
ใช่
ส่วนใหญ่จะไม่ใช่เป็นเจ้าของหรอกส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้าน แม่บ้านบ่นยับ
ทำไมฮะ
แต่
เลยอ่ะ
ไม่
เออ
ร่วงทั้งวันเลยอ่ะ
ดูไม่ไหวแล้ว
แล้วนอกจากนั้นก็จะมีสุนัขที่เป็นตระกูลดูเดิลจะ
เนี่ย
อืม
ดู
เป็นจะเป็น golden เอามาผสมกับ standard poodle เขาก็จะเรียกกันว่า
อืม
golden doodle พวกนี้ขนก็จะ
โก
อืม
ไม่ร่วง
ครับ
อืม
ผสมกับลาบาลาบราดอร์ก็เป็นลาบาดูเดิล
ลาบา
อืม
อ่าใช่ในต่างประเทศนิยมมากๆใช่คอส
ดูเดิล นิยมการ cross และเพื่อให้มันมีความแตกต่าง
ใช่เพื่อให้ขนไม่ร่วง
อย่างนี้เนี่ยสมมติ
โอ้โหนี่สวยงาม
Afghan Hound เนี่ยราคาไล่ตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ก็จะมีตั้งแต่เดี๋ยวนี้ก็ตั้งแต่แสนหนึ่งก็มีแล้วครับ
โอ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งขึ้นไปอยู่ที่เอ่อราคาราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสีความหายากของสี
้
ครับ
จะมี blue domino brown domino มีเฉดสีเยอะมาก
อืม
ไปพิมพ์ Google คำว่า
อืม
Afghan Hound แล้วคุณจะเห็นสีหลากหลาย
ใช่ครับ
แล้วก็จะเห็นเลยนะครับว่าเมืองจีนเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหทำสีออกมา
อืม
ใช่
เยอะมากเลย
เมื่อก่อนเนี่ยในในไทยเนี่ยจะคิดว่าอะไรที่มาจากจีนเนี่ยจะเป็นของ low grade คุณภาพต่ำแต่เดี๋ยว
ครับ
อืม
นี้เนี่ยไม่ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะ
สุนัขที่มีคุณภาพเยอะมากไม่ไม่ใช่เฉพาะสุนัขผมว่าหลายๆอย่างสัตว์หลายๆอย่างนะฮะ
เดี๋ยวนี้ที่เมืองจีนของที่ดีที่สุดส่วนใหญ่ก็จะไปจบที่จีนหมดเพราะไปไปกว้านมาหมดแล้วจากที่
ใช่ครับ ใช่ครับ เขา
อืม
นะฮะ
แข่งขันกันสูงมากแล้วก็แต่เราก็ต้องเลือกที่ฟาร์มที่มีมาตรฐาน
ครับ
อืม
นะครับ
นะฮะก็มาปรึกษาที่นี่แหละครับ Big Dog Cafe เขา
จ้า
ใช่
ก็
สบายสบาย
ยินดี
ประสบการณ์ชีวิตอยู่กับเรื่องแบบนี้มานานและนำเข้ามา
อืมอืม
อย่าไปสั่งเอง ขอร้อง
<laughs> สั่งเอง
เดี๋ยว
ยก
เอาคุณ
จะโดนหลอก
ยกมือไหว้เลยขอร้องอย่าไปสั่งเอง
ได้ครับ
พระ
พยายามหาคนที่รู้แล้วให้เขาช่วยดีกว่า
อืม อ่า
แต่เพราะโดนหลอกกันเยอะมาก
ใช่ใช่ผมบอกให้เลยแล้วคุณจะผิดหวังกับการที่แบบว่าคุณไปเดินเอง
โดนหลอกกันเยอะมาก หลายหลายหลายท่านบอกว่าเฮ้ยเราคุยเองได้พอไปคุยมาเองตอนคุยอีกแบบหนึ่งรูปสุนัขก็แบบหนึ่งแต่พอส่งมาเป็นคนละตัวกัน
อุ้ย
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไม่รู้จักบินจะบินไปหาเขาก็ไม่ได้
อืม
ใช่
ก็ทำใจก็โดนโกงไป
เพราะว่าสิ่งที่แนะนำคือถ้าเกิดคุณอยากได้สุนัขพันธุ์ไหนก็แล้วแต่หรืออยากได้รูปสุนัขมาจากที่ไหนให้ให้มาคุยที่ Big Dog Cafe
ใช่ ยินดีให้คำปรึกษาครับปรึกษาได้เลย
เพราะว่า ยินดีเลยเพราะว่าเขาเป็นอาชีพที่
อืม
ใช่ครับ
นำเข้ามาอยู่แล้วอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเขาโดนมาเยอะ
อืม
เฮ้ย
หลังจากเขา
เฮ้ย
โดน
โดนมาเยอะ
เจ็บ
มาเยอะ
แล้ว
เจ็บมาเยอะ
จริงๆ
เขาโดนมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อตรงเนี้ยเชื่อใจได้ลูกค้า
ใช่ อ่าใช
ครับ
ไม่เสียแน่นอน
่ ใช่
โอ
อ่า
อ่า
ครับผม
ใช่ไหม
้
ใช่ครับผม
อันนี้เรื่องจริง
ว่าทำมาช่วงช่วงเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยโดนเยอะจริงๆ
โดนเยอะคือมันต้องโดนเพื่อเรียนรู้และหลัง
ใช่โดนเยอะจริงๆ ใช่กว่ากว่า
ใช่
จากเนี้ย
จะได้กว่าจะมี connection ที่ดี
ครับ
ครับไม่ว่าแต่คุณนะฮะบางคนแบบพวกปลาคราฟสมัยแรกๆ
นะฮะ
โดนไปเยอะ
กี่ล้านครับคุณวิลลี่
โดน อะไรฮะ
กี่ล้านครับ
คือผมเนี่ยเล่นปลาคราฟหลักร้อยบางตัวสองร้อยบางตัวสามร้อย เมียอยู่ไหนน่ะ
ใช่ เมียเมีย
เนี่ยผมเล่นประมาณนี้ตลอดเวลาเลยอ่ะ
เมีย
อ่าต่อไปนะครับจะเป็น
ต่อไปต่อไป
บอซอย
บอซอย
บอซอยเนี่ยเทปที่แล้วคุณวิลลี่เคยบอกว่าหน้าเหมือนคุณเยลหลี
ใช่
ได้อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าเป็นยังไง
แล้วคุณมาดูกัน ว่าบอซอยหน้าตาสวยขนาดไหน
มาดูฮะอ่านี่เทป
นี่ไงบอกแล้วบอกว่าเหมือนอย่าหลีมะ character คล้ายๆเลยนะ
ใช่จะตัวสูงสูงหน้า
สูงสูงผมหยิกๆนิดๆนะ
เรียวๆ
นิสัยมันเป็นไงพี่นิสัย
นิสัยเขาจะเป็นสุนัขที่ขี้เล่นมากแล้วก็สุภาพติดเจ้าของแล้วเป็นสุนัขที่ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเลี้ยงกับแมวเลี้ยงกับนกเลี้ยงกับหนูเลี้ยงกับสัตว์เล็กได้หมดเลย
นี่ไง